Touch my.
เวละ <laughs> เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีแล้วทำไมเปลี่ยนคำพูดมาว่าเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวอิสระทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft Hardcore กันเช่นเดิมนะครับผม part อันนี้ part ที่2เนี่ย หลังจาก part ที่แล้วที่เราขาดแคลน อะไรนะขาดแคลนเดิมเดิมก็จำไม่ได้ขาดแคลนอะไรขาดแคลนถ่านนะลืมไปได้ยังไงวะ ก็ขาดแคลนถ่านนะครับก็หาตามภูเขามันไม่เจอ ลองหาตรงนี้ดูดิ ลองหาดู เดี๋ยว ถ่านไม่มีเลย นะครับถ่านไม่มีเลย เก็บไม่ได้ช่างมัน ถ่านมันไม่มีอ่ะ ทำไงใหญ่ ตรงดูซิตรงนี้มันจะมีหรือเปล่า อันนี้แล้วก็จะหาถ่านนะหาถ่านอย่างเดียว โอ้ย หาถ่านอย่างเดียวเลย ปรับมา ก็หาถ่านนะหาถ่านไปเรื่อยๆนะ ดูซิว่ามันจะมีถ่านหรือเปล่า นะครับ อาจจะขุดไปขุดมาเอ้ยเจอเหมืองอะไรอย่างงี้โอ้ตอนนี้อยากเจอถ่านมากกว่า อยากมีเหมืองอะอยากให้มันมีเหมืองอะในแบบเนี้ยอุ๊ย พังเลยช่างมัน อย่างนี้อันนี้มา อ่ะ ไม่เจอถ่าน ไม่เจอถ่านเลย ไม่เจอถ่านนะฮะ ใครรู้ก็ช่วยตอบด้วยนะว่าถ่านหาเจอได้ที่ไหน นะ ตอนนี้ได้แต่หินนะหินไม่เอา หินไม่เอาครับผมหินไม่เอาครับ อ๋อ หินไม่เอาทำไมมีแต่หินวะ แต่หินเยอะก็อุ้ยโอ้ยหินโคตรเยอะเอาทำอะไรดีหิน เราก็จะหาถ่านไปเรื่อยๆนะครับหาสิ่งที่จำเป็นต่อนะครับ แล้วพอหาสิ่งที่จำเป็นแล้วเราพร้อมแล้วก็ไปลงเหมืองอุ้ย โอ้ดอกโคตรเยอะ ดอกโคตรจะเยอะ หนังมี2อันเอง เดี๋ยวค่อยไปทำชุดก่อนนะครับ หนังมีน้อย หนังมีน้อยมาก เนื้อหมูดับมา2อันนะ ตรงนั้นก็มีภูเขาอีกแล้วครับ มีภูเขาอีกแล้ว ใครอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ดูซิว่าที่นี่มันจะมีหรือเปล่า ถ่านจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวขอ เราขอปรับ ไม่ต้องปรับเลยหรอกโอเค หาถ่านครับ หาถ่านที่ผมไปค่อยๆทีละนี่ อุ๊ย จะมืดแล้วเหรอเนี่ย ไม่ จะมืดแล้ว ดู รู้จักสีพระอาทิตย์เนี่ย สีท้องฟ้าไอเวน พูดผิด ว้า ตายแล้ว จะตายแล้ว ไม่ใช่ละ โอเค ต้องรีบกลับบ้านแล้วก็ไปนอนก่อนนะ เราเป็นเด็กดีครับ นอนเร็ว ทุย โอเค ก็ท่านผู้ชมเห็นผมนะครับ ผมก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ผมชื่อว่า Jnosz นะครับ ผมชื่อว่า Jnosz Channel ผมต้องมีคำว่าตัว J เพิ่มตลอด เดี๋ยวขอ หิว อึ๊บ โอเค อิ่มเลย อิ่มเลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Jnosz นะครับ เรียกให้ถูกๆกันนะครับ Jnosz ครับ เวลาเรียกผมก็น้อง Jnosz น้อง Jnosz <laughs> โอเคครับ แล้วก็เอามาออกมาแล้ว ออกมาจากบ้านไอเวน ไปทางไหนดีเนาะ ตรงนี้ไม่มีเหมืองเลยนะครับ เฮ้ยทำไมไม่ไปอึดอึดอึดกันนะฮะ จะได้ <laughs> จะได้มีลูกไง จะได้มีวัวเยอะๆ เหมือน พูด เราลองขึ้นไปบนภูเขาดีกว่านะ ไม้ก็มีน้อยนะ แล้วก็ขึ้นไปตัดไม้ไปเดิน ข้างล่างก็มี ทำไมไม่ตัด ไม่เป็นไรครับ บนภูเขามีไม้นั่นอยู่อะ สวยดี จะเอามาสร้างบ้าน ตกแต่งบ้านสวยๆ โอเคปะ เดี๋ยวผมคิดว่า part 3น่าจะทำไม้นะครับ ทำเป็นบ้านไม้นะครับ ไม่เจอเหมืองเลยเนาะ เอา บ้านอยู่นู่นนะ โอเค รู้สึกว่าแมปนี้จะมีไม้พวกนี้เยอะนะ เนี่ย ไม้พวกเนี้ย ก็ขึ้นมาบนภูเขามาสำรวจอะไรเฉยๆนะครับ ตรงนั้นก็มีภูเขานะ ตรงนี้มีทะเลทราย เฮ้ย จะมีนี่ปะวะพีระมิดอะ ตรงนี้มีวัวด้วย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยมาสำรวจนะ part หน้านะ ค่อยมาสำรวจเลยกัน เดี๋ยวจังหวะนี้เราก็จะหาถ่านไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมจะหาทานเพื่อเอาชีวิตรอดที่จริงไม่ต้องหาทานก็ได้นะ แต่ว่า เอาไม้ดีกว่า โอ๊ย อะไรวะ อะไรกันนักกันนะลืมครับพั่วนะ พั่วนะพั่วเลยอะพั่วเลยอะ โอ๊ย ทำไมเลือดมันลดง่ายจุง สงสัยไม่มีชุดเกราะ โอเค ถ้าเกิดใครสงสัยนะว่าไอ้น่ะเกมอะไรนะ เกมซอมบี้เกมนั้นที่เกมว่าอะไรวะ จำไม่ได้นะ ผมจะแคสต่อไหมแน่นอนครับแคสต่อแน่นอนนะ เดี๋ยวเราทำเหมืองไว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาทำต่อแล้วกันนะ โอเคจังหวะนี้แล้วก็เอาเวนจังหวะนี้ก็ทอดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปตัดไม้แป๊บ เดี๋ยวเราไม่มีขวานว่ะ เราไปคราฟขวานแป๊บ ครับโอ้ยเวน เอ้ยครับขวานนะเอากดผิด โอเค ขอกินเนื้อแป๊บหนึ่ง โอเค คราฟขวานแล้วเราก็จะไปตัดไม้กันนะครับ จะได้เอามาทอด เนื้อ โอเคทำไมมันบั๊กวะโอเค กี้เป็นการบั๊กอย่างหนึ่งนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันมีอะไรมีต้นอ่อนใช่ปะเอาไม่ใช่เฮ้ยทำไมมันดรอปถั่ววะ นี่งงครับ นี่งง ต้นไม้นี่สวยดี ดูดิใครมาทำหัตถกรรมอะไรตรงนี้วะนี่ก็มี นี่ก็มีอะไรวะ ตัดต้นอื่นก็ได้ที่ผมไม่ตัดไว้มันสวยดี โอเค ตัดไป ตอนกลางคืนเราจะไม่โบ๊มาเรายังไม่พร้อมยังไม่มีชุดเกราะอะไรเลยไม่มีเครื่องป้องกันอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง ตัดไปเรื่อยๆช่วงนี้จะแคสแต่ Minecraft นะครับเพราะว่าแคส Minecraft Hardcore ตายนะครับตายก็จบนะครับซีซั่นนี้จบนะครับ ซีซั่นหน้าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับรอดูรอผลโหวตนะครับว่าใครอยากให้ผมทำอีกก็โหวตไปได้เลยนะครับ <coughs> ยังเสียงแหบเลยโอเค เห็นตัวอะไรอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครับ ทำไมไม่มองกันเลย เอาเราเอาแกะเข้าบ้านกันดีกว่านะครับผมไป แล้วนี่อยากเอาแกะเอามาปัดขึ้นกันดูกันดีกว่า เฮ้ย แกะมาเร็วๆดิไอวีเด้มาเร็วๆ มาดิเฮ้ยมา ไปหาตัวเมียเร็วนี่ตัวผู้หรือเปล่าไม่ใช่ ตัวไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราให้มันเข้าบ้านเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป เราแฟนคลับนานนะเว้ยมานี่ ทางเข้าบ้านเขายากมาก เขาลงมาลงมาดิเฮ้ยลงมา ลงมา ลงมาดิครับโอ้โหอะไรวะ คือลงมาไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเราไปซีน้ำเป็นบัวไฟเฟลไม่ใช่แล้ว โอเคครับแล้วก็ ไปตรงนั้น เพื่อเอาแกะมันมาเซเดกระดีกระดีกระดี โอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะครับนี่คือการผสมพันธุ์ของแกะสองตัวนะครับ โอ้ยโอ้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 ยโอ้โหโอ้ยโอ้เลเวลเนี่ยโอ้ยมันก็จะออกลูกมาแล้วนะครับ มาข้าน้อยสมควรตายใช่ไหมข้าน้อยสมควรตาย <laughs> โหดร้าย ข้าน้อยสมควรตายข้าน้อยสมควรตายโอเคครับรอลูกมันเกิดครับแล้วก็เอาไปผสมพันธุ์กับคนอื่นนะครับ ตัวอื่นไม่ใช่คนอื่น เดี๋ยวขอ ทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเนื้อไก่ทอดแบบ เราจะฟาร์มไว้เนี่ย ฟาร์มไว้ ก็รอไปสักพัก ได้ไหมแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวค่อยมาเอาต่อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอปักหูฟังแล้ว โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอค่าได้ไหมครับ สวัสดีครับ ขอค่าได้ไหมครับทำไมหนีเหรอหนีเหรออย่าหนีดิเฮ้ยอย่าหนีดรอปมา เยอะดีโอเคดีมากนะ ดีมากๆเลยโอเคอาหารเราเยอะแล้วนะครับ โอเค แล้วก็จะพูดโอเคโอเคโอเคอะไรกันนักกันหนา โอเคครับ เดี๋ยว เราก็จะคราฟไอ้นี่ โอเคครับ แล้วก็รอไปนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหิว หิวหิว หิว หิวมากเลย โอ้ย อร่อย เราก็รอไป เราก็จะทำอะไรกันดีวันนี้ วันนี้เราจะทำอะไรดีครับ วันนี้เราจะมาลงเหมืองนะครับผม มีเหมืองให้ลงด้วยเหรอครับ ไม่รู้ครับ โอเค พูดกับตัวเองคนเดียวนะครับ มีอาหารนะครับ แล้วเราก็จะไปตรงนั้นนะครับ อาจจะมีว่า เอ้ย เจอท่าแล้ว โอ้โห สุดยอด เจอท่าแล้ว สุดยอดมากเลย ทีไม่อยากเจอนี่มาจังเลยนะ โอ้โห โชคดีมากๆครับ เราเจอถ่านแล้ว เราจะเอาถ่านไป เอาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาต้นไม้ไปทอดกับถ่านเนี่ย ไปปิ้งนะครับ มันก็จะได้ถ่านชาโคขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีผลผลิตที่ดี โอ้โห แต่ว่าตอนนี้มีถ่านแค่ 4 อันเอง เดี๋ยวเราก็ต้องทอดนะครับ มันจะพอหรือเปล่า โอเค อยากเจอมากกว่านี้ทำไงอ่ะ โอ้ย เราจะไปทำถ่านชาโคกันนะครับผม รู้สึกว่าตอนนี้แบตจะหมด นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าแบตมันจะหมดนะครับ โทษทีครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ